ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ พบกับผมบูม channel แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ มาทำคลิปช่องหลักชี้แจงช่องหลักหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้ช่องหลักผมนะตอนเนี้ยผมโดน YouTube ลบคลิปอีกแล้วครับ โดนต่อเนื่องเลยนะเนี่ยโอ้อะไรอะช่องผม นี่สงสัยช่องผมนี่ลาก่อยช่องหลักผมนี่เราต้องลาก่อยแล้วเหรอครับ ก็คือช่องหลักผมนี่แหละคือบูมรอยยิ้มที่จะใส่แล้วกันนะครับผม เนี่ยช่องหลักผมนะครับ ถามว่าโดนอีกแล้วเหรอไอโดนลบคลิปอีกแล้วใช่เขาถูกต้องโดนอีกแล้วครับโอ้ยเอาอีกแล้ว เนี่ยเป็นคลิปที่ด่านิกโซเยอร์นะครับ ช่องของประยุทธ์จันทร์โอชา Triple X อะที่ว่าล้อเลียนของคุณเคลดอะ วชิรวิชชูเนตอะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เนี่ย ตอนนั้นเป็นช่องเก่านิกโซเยอร์มั้ง ก็คือขออนุญาตไม่พูดคำหยาบคายนะเพราะว่าเดี๋ยว YouTube ลบอีกช่องสำรองผมอะเนี่ยตอนนั้นเป็นช่องเก่าใช่ไหมก็คือนิกโซเยอร์อีสปอร์ตที่มันช่องเก่าปิดไปละ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องเก่าของ ประยุทธ์จันทร์โอชา Triple X ครับ เนี่ยในช่องที่ล้อเลียนคุณเขตจำได้ปะตอนเดือนสิงหาคมปีที่แล้วอะจำได้ไหมครับ แล้วก็ว่าโดน YouTube ลบคลิปอีกแล้วครับผมเพิ่งมาโดนวันนี้เลยนะครับ เนี่ย มันแจ้งเตือนตอนไหนรู้ไหม เนี่ยนะครับ นะครับ นะครับผม เอาอีกแล้วเหรอ ผมนี่แบบอะไรกันนี่อีหยัง นะครับ นะครับ คือผมพูดตรงๆเลยว่า ไม่ผ่านอีกแล้วครับเดี๋ยวส่งให้ดูนะ อันนี้คือช่อง สำรองผมนะ อันนี้คือผมพิมพ์เป็นช่องบัญชีหลักคนหนึ่งเนี่ย ล่าสุดเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือบัญชีสำรองผม ยูทอนไม่ผ่านตอบแจ้งเตือนอย่างไวมากอ่ะใส่จะบอทหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อันนี้คือคลิปนี้เลยนะครับเนี่ยคลิปนี้ของ Nick Sawyer เนี่ย นะครับ ผมอัดคลิปไปตอนประมาณเดือนกุมภาพันธ์เองครับผมโดนไปประมาณ4เดือนประมาณ เกือบ4เดือนแล้วก็3เดือนกว่าๆเอาแยกคลิปเรื่องโดน YouTube ลบอีกแก แล้วก็เป็นโปรเจกต์ดองเนี่ยบิ๊กโปรเจกต์ด้วยเนี่ย นะครับ เป็นคลิปที่ช่องเก่า Nick Sawyer ที่พูดถึง Nick Sawyer ช่องเก่านะครับ ไอ้ที่ว่ามันอะ ช่องหนึ่งอะไอ้ e-sport แต่เขาปิดมันปิดช่องเพราะโดนใน GO Gamer GO Gamer ใช่ไหมโดน GO Gamer ด่านะไอ้โดจิโอเกมเมอร์ที่ว่าตัวประจานช่องใช่ไหมเขาคุณชนประจานช่องใช่ไหมช่องเก่าอะนะครับ เนี่ยช่องเก่าไอ้นิกโคเยอร์เนี่ยนิกโคเยอร์เนี่ยนะครับผม อันนี้คือช่องหลักผมก็จะเหลือแค่นี้ชุมชนเหลือแค่นี้ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมโพสต์ชุมชนให้ดูเลยแล้วกันนะครับอัปเดตหน่อยแป๊บนึง อันนี้คือส่งคำขอไปแล้ว ปรากฏว่าเดี๋ยวผมส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ปรากฏว่า เรียบร้อยครับ ยื่นอุทธรณ์ปฏิเสธครับผม นี่เลย โดนต่อเนื่องเลยนะครับ อันเนี้ยคือตอนนั้นมันแจ้งเตือนประมาณ 26 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็อันนี้คือโดนวันนี้เลย 3 มิถุนายนนะครับ แล้วโดนลักษณะอีกแล้วเนี่ยโดนหลายคลิปแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยหมดอายุตอน เดือนสิงหาคมโดนอีกแล้วเหรอครับจริงๆ เป็นบิ๊กโปรเจกต์อีกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือช่องหลักผมอะผมโดนแบนไปแล้วอาทิตย์หนึ่งก็คือโดนแบน2สัปดาห์ใช่ไหมก็คือผมโดนไปแล้ว1อาทิตย์ผมผ่านไปแล้ว7วัน นะครับ เวลา2วันเหลืออีก7วันนะครับก็คือโพสต์ชุมชนไม่ได้แล้วตอนเนี้ยอัพโหลดไม่ได้โพสต์ชุมชนไม่ได้นะครับ แต่ผมโดนไปโดนลบคลิปนะไม่ได้โดน3คลิปเหมือนกรณีของคนอื่นนะครับแต่ของคุณเบสเนี่ยคนละกรณีกันของคุณเบสเนี่ยเคยโดนนะโดน YouTube ลบ ของ ดิเกียน GO Gamer นะครับ แล้วไอคลิปหนึ่งคลิปเป็นคลิปของเพลง MV แหละแต่สุดท้ายเนี่ย ยูทูบผ่านนะไอคลิปของ MV อ่ะนี่เป็นรีเมคใช่ไหมก็คือเพลงรีเมคอ่ะนะครับเพลงรีเมคเวอร์ชัน2มาไปรู้ สุดท้ายโดนปรับโดนจับโดนปรับที่ว่าโดนจากโดนยูทูบลบคลิปอ่ะ เหลือแค่ จำกัด18บวกนะครับช่องคุณเบสอ่ะเธอจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ยผมโดนอีกแล้วครับพี่เอาแย่ ช่องหลักผม เนี่ยผมเลิกทำช่องแม่งไปเลยกันอะไรครับเนี่ย อะไรครับ แล้วก่อนนี้เด่นทำไมไม่ลบเนี่ย ก็เคยนี่โคเยอร์ที่แหละนะครับผม นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมบินแน่ดูจากทรงแล้วเนี่ยอันนี้คือยูทอไม่ผ่านนะ เนี่ยผมเปิดให้ดูเลย นะครับเนี่ยส่งคนนี้กลุ่มให้ดูแล้วเนี่ยกลุ่มแอนโกแลนด์ซิตี้เนี่ย นะครับ เนี่ย จะใบแดงหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ อะไรครับเนี่ย YouTube เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเล่นงานช่องผมไม่ได้เหรอครับเนี่ยครับจริง เอ๊ะมันยังไงเนี่ย นะครับ โดนลบคลิปโดนออฟเฉยเลย บ้าไปแล้ว โอ้ YouTube เนี่ยผมยื่นอุทธรณ์ไปแล้วยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านครับ โดนอีกแล้วครับเนี่ยผมโดนอีกแล้ว ผมเตือนระเบิดชุมชน ครั้งสองครั้งใช่ โดนแบบนี้เลยครับผม เนี่ย โดนอีกแล้ว นะครับ ยื่นอุทธรณ์แบบนี้เลยแต่ยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านเพราะว่าคือทำไมถึงต้องยื่นอุทธรณ์เพราะว่า ผมเสียดายคลิปครับเสียดายคลิปมากเสียดายคลิปจริงๆ นะครับ ผมก็เลยต้องยื่นอุทธรณ์แล้วสุดท้ายยื่นอุทธรณ์แล้วไม่ผ่านใช่ไหม Yes play ดูครับเอาอีกแล้วเหรอโดน YouTube ลบคลิปอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย โอ้ตายละ นะครับ ผิดหวังมาก ผิดหวังจริงๆ นะครับโดนอะไรนี้เลยอะเนี่ย ยื่นอุทธรณ์ปฏิเสธยังไวอะนะครับ อันนี้คือคลิปเก่านะ ที่ผมอัดคลิปไว้แต่วันที่16 กุมภาพันธ์ใช่ไหมแล้วผมลงคลิปภายหลังก็จะไม่ผิดอะนะครับ อีกแล้วเหรอครับจริง YouTube นี่ยังไงเนี่ยอีหยังนะครับ เนี่ย คลิปโชว์คนนี้กลุ่มเนี่ยของคุณเขตเนี่ยจำได้ป่ะที่วันนั้นน่ะเขาบอกเฟซทันแจ้ใช่ไหมเขาบอกเฟซทันแจ้เขาว่ากลัวแฮกเกอร์อะจำได้ป่ะ นะครับโอ้ยยังเสียดายไม่หายเลยนะครับผม เนี่ย ใน YouTube แม่งก็จะเอาช่องผมออกก็คือช่องบินนะเอาง่ายๆ โอ้ถ้าโดนอีกครั้งก็ลาก่อยเลยแล้วกันนะครับ ลาก่อยแม่งเลยแล้วกัน นะครับ โอ้ตายแล้วชีวิตนี้คือไม่ต้องทำ YouTube ดีกว่ามั้ง นะครับ แล้วดูว่าพี่โปรเจกต์อะคุณดูครับเนี่ยหายไปอีกคลิปหนึ่ง จากที่ว่า240คลิปเนี่ยเหลือแค่เนี้ย ผมดู YouTube ลบอีกแล้วครับ จะเหลือ238คลิปแล้วมั้ง นะครับ yes clay yes clay ดูครับเนี่ยผมพูดชุมชนไม่ได้เลยใช่ไหม อะไรกันครับเนี่ย ผมโทรไม่ได้ผมโดนอีกแล้วเหรอครับจริงอะไรกันครับเนี่ยโอ้ my god ผมว่าให้คนอื่นเนี่ยไม่ต้องทำกันดีกว่ามั้ง นะครับ ก็เหมือนที่ท่านแจ้บอกเลยเออยกเลิกสัญญาทำคลิปด่าเด็กเกียร์นะดีแล้วครับ นะครับ เป็นทางออกที่ดีที่สุดละ แล้วคุณทิพย์เขาถามว่าทำไมคือพี่คิดถึงไม่โดน คือคุณคิดอะเคยโดน YouTube ละ คุณคิดมาทีดีแกเคยโดนครับแต่ว่าโดนอะก่อนตั้งแต่สงคราม3แล้ว โดนสุดเหลืองอะ ก็คือโดนลบประมาณเดือนกรกฎาคมอะปีที่แล้วนู่น ประมาณเกือบปีนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่คิดแกไม่เคยโดนแจ้งเตือนอีกเลย นะครับไอ้แจ้งเตือนที่ว่าโดน YouTube ลบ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 อะ คือตอนนั้นพี่คิดแกโดน3ครั้งจริงๆแต่ปรากฏว่าช่องไม่บินครับ ก็คือไม่โดนแจ้งเตือนอีกเลยอะช่อง YTD อะจำได้นะครับ ไอ้ที่ว่าโดน YouTube ลบคลิปอะคือกรณีเคยโดน3ครั้งก็จริงแต่ว่าช่องไม่บินอะ คือไอ้คลิปของแจกเกม GTA San Andreas ไอ้เกมในคอมอะนะครับแล้วก็แจก mod อะไรเงี้ย แจก mod ของ ไอ้ GTA เนี่ยแล้วท่านแจ้เนี่ยเขาแจ้ก็เคยโดน แต่ไม่ได้โดนแบบปิ๊ปโปรเจกต์แบบผมนะ ท่านแจ้เคยโดนครับ คุณไก่แจ้เนี่ยเขาเคยโดนอีกคลิปอื่นครับก็คือเป็นกรณีของคุณคริสปาติดีแหละ นะครับ อะไรอ่ะเนี่ยโอ้ จบละชีวิตจบละชีวิตนะครับผม จบละจบละอะไรครับ YouTube ไปแล้วโอ้ YouTube เนี่ยคือแบนมายังเหลือวันศุกร์หน้าใช่ไหมก็คือจะพ้นโทษแบนอยู่แล้วครับอะไรครับ YouTube ช่องผมจะบินอีกแล้วเหรอครับ เนี่ยไอคลิปเนี่ยผมโดนแล้วรอบหนึ่งก็คือโดน YouTube ลบครั้งแรก นะครับโดนแบนไปแค่อาทิตย์เดียวถ้าจำไม่ผิดอ่ะไม่ใช่สิผมเดินใช่ปะ แล้วก็เดือนธันวาคมไปโดนหรือหายไปแล้ว นะครับ เนี่ยคลิปของ นิกโซเยอร์แล้วมันก็จะไม่ผิดอ่ะนะครับแจกด้วยนิกโซเยอร์นิกโคเยอร์นี่แหละ แล้วก็คุณเคเนี่ยกูโดนไปแล้ว18อันนี้26พฤษภาก็จริงแต่ว่า มันเพิ่งมาลบคลิปตอนประมาณ วันที่3มิถุนายนเอง ก็คือวันนี้วันเมื่อโดนไปอาทิตย์ที่แล้วเองวันศุกร์ที่แล้วเอง นะครับ นี่โดนอีกแล้วเหรอครับเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ช่องผมบินแน่ๆเลยเฮ้ย อะไรกันครับเรียกไปแล้วทำใจไว้แล้ว ช่องผมบินแน่ๆครับร้องไห้เลยนะครับเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ผมว่าทุกคนต้องเสียดายช่องผมแน่เลยเฮ้ย พูดตรงๆเลยช่องบินแน่ดูตรงๆละ ไม่รู้นะอนาคตไม่รู้จะชาติไหนไม่รู้จะชาติไหนช่องบินเถอะโอ้ ครับ ไปดีกว่าครับโอ้เซ็งเซ็ง แล้วยูทูบไม่ผ่านอีกโอ้โอ้ไป นะครับ ก็โดนแบนก็ตามสภาพที่แหละเนาะ ผมไปก่อนแล้วครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับผม